เอาเถอะ
รอดิ
คุณโน้ตเอาฮารุมาเลยเหรอ
อ่า ตัวตัวอื่นเผื่อเอาไปเก็บแต้มคิว
โอ้โห ลูกยังไม่มาเลยแม่งเล็งละ ต้องหันหมัดไปทางอื่นอะ อ่ะไฮบีมาตีเลย เมื่อกี้มันเหลือหลอดเดียวสามร้อยล้านมันมันไม่ใช่หลอดเดียวอ่ะ ไม่ตาย ต่ออันนี้
เหลือไหนว่า อืม
ลองรับสองอันดู โอ้ย
อ่า
แต่นี้เดฟเยอะแล้วอะ
รู้สึกไม่ได้ช่วยเลยอะตอน เมื่อก่อนก็ลดประมาณเนี้ย
ใช่เหรอเมื่อก่อนตายเลยไหมเหรอ
ถ้าปกติโดนของม่วงมันไม่ตายอะ ตีได้นิดนึง อ๋อมันยังมันยังไม่ไป ติดแช่อยู่ ได้ละ เฮ้ยต้อง เอฟ หก
ปกติใหม่ไม่ให้ลงที่จ้างอะไรเลยเหรอ
ไม่ เกลียดอะเข้าเกมเข้าเกมยังไม่ได้เข้าเว้ย
เออไม่ได้ลงฮะ
ว่าง ไม่รู้ทำอะไรดี
กลับมาสามทุ่มแค่ลงตีจ้างไอ้กับรายวันนี่ก็แทบหมดเวลาแล้ว
วงแม่งหนีไปลงเดียวแบตเจ็ต
แม่งไอ้พวกดันไอ้พวกดันหินได้อะ
ผมก็อยากลงนะแต่มันไม่มีตี้
ถ้าลงคนเดียวได้กูลงแล้วกูดันหินไม่ได้ไง
เหมือนกันเลยประมาณนั้น
ดันอันเดียวว่าเจ็บ ไม่ทันอะ
รอใช่ไหมฮะ อ่า
อ้าว <laughs> ไปแล้ว
no
ถอยหลัง
ทำไมเราแบ่งเป็นสองกลุ่ม
เดียว
คนวางยาไงไม่รู้
เอาเลยแชร์แล้ว โอ้ยกูใส่ซอสอีโรชั่น
ตายไหมเนี่ย
ตาย ไม่ตายหรอ
โอ้โหนิดเดียว
ถ้ามีแอดถ้ามีแอนตี้จะตายแล้วเมื่อกี้
ตายกะลาสับยังไม่ตายเลย
มันไม่ได้เข้ามันไม่ได้มีเลขบวกอะ
มันมัน มันมันมันไม่เข้าตีไม่เข้าเลยเรียกเรียกบวกก็ไม่เข้า
อ๋อนึกว่ามันเหมือนเดเซอร์ตอะ
อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง
ว่าแต่ที่ลงนี่เอาอะไรเหรอฮะ เด็ดๆอ่า
พอเอาไปแล้วเพจเล่นหมดแล้ว ห้าสิบกว่าอันน่ะไม่ได้ final เลย แต่ว่าได้ final เลยสามแถวที่ขายได้มีอันเดียว
แรกเป็น เป็นเก้าสิบหรือแปดสิบนะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เนี่ยไอไอพวกของเลสที่หลังย้ายผมก็เอาไปย่อยเสร็จแล้วก็เอาไปแลกเพจใหม่
อ่า
เปลี่ยนชุดก่อน รอด้วย
ไปแล้ว
โอ้ยไม่คิด
เฮียโลยี่สิบห้าวิ
คือคือลืมไปแล้วอ่ะว่า ถ้าติดโล่เราต้องทำไง
กูเปิดโลโดด
หรือเมื่อกี้ถอดอาวุธ
ไอ้บีม
เนี่ยกูถอดทีเสียแม่งตายทีไม่ถอดแม่งเปิดโลโดด
อุ้ย ก็ดีนอกจากไอ้บีมผมก็ไม่ได้เปิด skill อย่างอื่นเลยเมื่อกี้ กินขนมอยู่ สี่ร้อยล้านยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แอบกิน
อ้าว
เออ
ยังไม่ทันระเบิดเลย ติดแมงว่าวอตัวเองอ่ะเดินไม่ออก อ้าวตี อุ้ยเฮ้ย
ไม่รอแปดสิบแล้วนะ
เนี่ยรอรอก่อน
รอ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 
เนี่ยก็เวฟผมเองแหละ ทีมแล้วจอทีจะอันติ พันล้าน
ใช่ทันว่า มันถึงโอแบบพีด damage ต่ำมาก
ไม่ขอให้ก็ขอให้แบบจอดให้โดนทันทีสุดท้ายก็พอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ปิด ปิดแล้ว
ถ่ายไม่ทันแต่เมื่อกี้พันล้าน
มีความรีบ
อยากอยากเห็นในจัดมินมันคุยอะรู้สึกว่าช่วงซ้อมนี่เจอบ่อย เจอกับมันจนเบื่อ
แล้วมีเซิร์ฟอื่นมีเสียงภาคเลยตอนมากด skill มีเซิร์ฟเราก็มีวะผมผมไม่ได้ใช้เสียงเกาหลี ตุ้มไม่ตาย
เฮ้ยค้าง
อ้าวตายวะ
อ้าว
ว่ะ
ใส่ด้วย
โดนอะไรอะ
อะไร
หมายว่าเวฟมันมีพื้นคาไว้แล้วมันติดแช่
เออ
Play of the game อะ อ่ะแชร์ละ ตูม เฮียไปขี้อีกอะ
หมายถึงไม่จ่ายตังค์
มาจ่ายตังค์แล้ว
อ๋อมาจ่ายตังค์ <laughs> ได้ยินเป็นไม่ไม่จ่าย
มาจ่ายตังค์แล้ว
แต่เอาเก็บไปแล้วใช่ไหม
<laughs> งง
อ๋อ
เอ๊ะลอยได้
ยอมไม่ได้ฮะเรื่องตังค์ ช้าแล้ว แม่งแม้ว่าวอทิมตูดเฉยๆยังไม่ให้ระเบิดเลยตายละ
ติดไปไหนเนี่ย
ปุ้มสองหลอด
ไม่ต้องติดไปไหนละลงละ
รายวันยังช้ากว่านี้เลย
เฮ้ย ในวันห้าดันใช่ไหม
เลยลอยได้พอดี
รายวันมันยาวดันเก้าสิบยาวๆนั้นน่ะ เฮียเมื่อกี้ทำไมอันติไม่มี damage วะ
มันมันไม่ได้นับแต่หลอดอย่างนี้นี่มันมันนับตอนที่ว่ามันใช้
ตีบัก บักแล้ว
skill ไม่ใช่เหรอ
เอ เอเอ
หืม
เอเบอร์สองซิปมาหาขวัญด้วย
อะไรนะ
เอเบอร์สองอ่ะอารูอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
น้องเอเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จัก
อารูเบอร์สองอ่ะ
ใช่เหรอซิปไปหาด้วยเหรอ
แฟนคลับแฟนคลับ
ไอ้นั่นก็เพื่อนเอนี่น้องเอ
ตุ้ม
เขาซิปไปหาด้วยเหรอ
ซิปมาซื้อหมูอ่ะ
อ๋อ
ซื้อหมู
หมูไอแดงอะ
ซื้อหมูกิโล
ซื้อหู
อืม
อ่า
หมูปิ้ง
จับเฟิร์สไปแล่เลย
ขวัญใจเคียงหมูสด
อ๋อซื้อหมูถึงว่าซื้อมาหาขวัญ
บอกเขาว่า
จะโดน
บอกเขาว่าบอกเขาว่ายี่สิบเค
บอกไปแล้วเขาบอกว่ามีแค่สิบสาม
หูไอ
อืม อืม
อย่าได้โฮอินถ้าดรอปมาขายผมนะ แล้วยังเดี๋ยวยังไม่ยังยังไม่ได้เพจยังไม่ได้เพจเลย
แปดนาที
อุ้ยลืมกดแว่นไม่ใช่ละ
มันมีแหวนไหม ทิ้งแหวน
แผน
อ่า
ไม่ประดับเลย
ดีทำดี
นี่พลึบพลึบ ร้อยไหม กูมีกูมีแล้วมีมีเป็นแถวเลยเมดิเชียนเนี่ย
แล้ว อยากจะถ่ายรูปให้ดูแล้วเกิน ทางหนึ่งหน้าไม่พอ